ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิปTikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดวิวน้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มยอดวิวให้กับโพสต์ของเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้าหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมว่าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน รอสักครู่นะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับหลักๆเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้กันแล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นบริการที่2กันแล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะประมาณนี้แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราหาโพสต์ที่จะเพิ่มยอดวิวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโพสต์นี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้วางใส่ได้เลยนะครับประมาณนี้จำนวนนะครับก็จะเป็นจำนวนยอดวิวของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก 1,000 ก็แล้วกันเนาะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 1,000 วิวก็ตกอยู่ไม่ถึงบาทเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่พวกนี้ไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์นะครับ True Money Wallet เนาะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินด้านล่างในแต่ละแพลตฟอร์มกันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้เว็บไซต์ยัง โหลดอยู่เนาะเดี๋ยวขอรีอีกครั้งนะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับเราไปที่บริการตรงนี้นะครับ บริการตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับหรือสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แชร์ปัญหาแล้วเรา select order ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปเนาะก็ให้เรา attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็กดส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวผมจะขอปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่ 400 กว่าคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากที่เรา reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมมีอยู่แค่ 400 เองเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,000 กว่าแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไป คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะขอทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ